ทุกคนมาดูบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้ขายอยู่ สามล้านสองแสนนะคะ อันนี้เป็นราคาที่เจ้าของตั้งนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถทักนะคะ แชทเนาะ รถทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อ่า ติดต่อไลน์รถได้นะคะ ราคาเนี่ยสามารถลดได้อีกนะทุกคน ราคาเจ้าของตั้งเองนะคะ
บ้านนี้งามขนาดโอ้เขาในสตางค์ใครซื้อ
บริเวณรอบบ้าน
<laughs> งาม
อันนี้ประมาณสามงานนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะทุกคน บ้านนี้เพิ่งสร้างได้แค่สามปีเองนะคะ
นี่เป็นการ์เด้นสวน
อยู่ใน
สวยมาก
อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อย่างสวยเลย
ใครสนใจทัก
สามล้านสองเอง
อ่า ได้เลยนะคะ
อันนี้มีประตูด้าน
ก็จะติดถนนนะคะ
ติดถนน
อ่า และทางเข้าเนี่ย
ปกติแล้วเขาจะเข้าทางนู่นเหรอ
ก็จะอยู่ตรงที่
อ๋อค่ะ
อ่ารถ รถจอดนะคะ อันนี้เป็นติดถนนแต่เป็นหลังบ้านนะคะ
สวยมาก นะคะแต่ง
ทางเข้าจะอยู่ข้างๆค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นหลังบ้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะ
มีสวนด้านหลังมีแอร์ด้วย
จริงๆค่ะ อันนี้เขาตกแต่งสวนได้แบบสุดยอดนะคะ
คือบ้าน
แถมแอร์นะคะ
ค่ะ มีการ์เด้น
เราดูบรรยากาศข้างนอกกันก่อน นี่นะคะ ไม้ประดับ
อยู่บ้านกอง
อันนี้ก็แถมนะคะ แล้วก็จะมี
จังหวัดเชียงใหม่
ไม้บางพันธุ์ที่เขาซื้อมาแพงเขาก็จะ อ่า ไม่ ไม่รวมด้วย แต่ส่วนใหญ่จะรวมนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
ฝรั่ง
เดินเข้ามาจะเป็นอ่า
มีเตา
เฉลียง
แถม
เป็นระเบียงก่อน แล้วก็มาเจอห้องครัวนะคะ ก็มีเตาอันนี้เขาบอกว่าแถมเนาะ
แบบ freezer
เตา
ห้องครัวสวยมากมีมีด้านล่างของฝรั่ง
เตาอบแล้วก็
อ๋อแบบนี้คือสวย
อ่าอันนี้นะคะ ก็เป็นครัวคล้ายๆครัวฝรั่งนะคะทุกคน
มาอยู่ที่เมืองไทย
นี่
มีบูดดูด
ก็คือเขาจะขายเพื่อย้ายไปอยู่ อ่า แคนาดานะคะ พี่ อ่า ที่รู้จักนะคะ
ครัวเดินเข้ามาเป็น
นี่ครัวแบบฝรั่งนะคะ สวยมาก
ช้อนวาง
นี่ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีประตูกั้นนะคะ
เดิน
เดินเข้าไปข้างในเนาะ ก็จะเจอ
เดี๋ยวจะเต็งแล้วบ้าน
อ่าตรงหน้าเป็นห้องนอน ตรงนี้ก็มี
เต็ง <laughs> อันนี้จะเต็ง
อ่ารูปภาพสวยนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำเดินเข้ามาเป็นห้องครัวเป็น
ห้องน้ำอันนี้ในบ้านหนึ่งห้อง แล้วก็มีข้างนอกอีกหนึ่งห้องนะคะ
สวยสะอาดมาก
เพิ่งสร้างนะคะ แค่สามปีเองเนาะ
ใครเป็นเจ้าของนี่คือสุดยอด จาก
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้เป็นห้องนอนค่ะเตียงไม้สักนะคะ
ห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็สวยกว้าง
แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีตู้นะคะ
เดินเข้ามาเป็นกระจก
ตู้นี้ก็แถมไปเลยนะคะ
กระจกแบบนี้นะคะ
กระจกอยู่ด้านข้างค่ะ
นี่มีแอร์นะคะ
นี่ตู้ก็
แถมเลยแอร์
ยาวใหญ่นะคะ มีแอร์ในห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ
สวยค่ะ
แถม
ใครสนใจก็ทักได้นะคะ
ไปกับบ้านเลยเนาะ
แล้วก็
แล้วก็เป็นห้องทำงานนะคะตรงนี้
มีเป็นโซนทำงาน ม่านเป็นสีเทาดูหรูหรา
แล้วก็ข้างๆก็เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ราคานี้ขอลดได้นะคะ
มีชั้นวางของ
สามล้านสองแสนนี้
นี่เป็นห้อง
อ่า ลดได้อีกนะคะ
อ่า นั่งเล่นนะคะ
ทักเข้ามานะคะ
นี่จัดแต่งแบบนี้คือสวย
นี่ก็มี เอ มีอ่า
อ๋อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ
โซฟาเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นระเบียงออกมาข้างนอก
แล้วก็ ตู้โชว์เนาะด้านหลังก็เปิดออกมาค่ะ
เป็นโซน นั่งเล่นด้านหลัง
เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
โอ้สวยมาก อ๋อ บ่เป็นหยัง
แบบ ตื่นเช้ามารับบรรยากาศนะคะ
นี่นะคะ
สวยมาก
หน้าต่างสวย เฟอร์นิเจอร์มีโคมไฟด้านบน
Window all around the house. This is important when you live in a condo or a
แล้วก็เงียบด้วยเนาะ เงียบ quiet. I think many people like
Yeah.
yeah, very quiet.
ด้วย
แถมตู้เสื้อผ้ามีกระจกด้านข้างแบบนี้ โต๊ะเครื่องแป้ง
เป็นไงลบ
อ๋อ บ่เป็นหยังค่ะ เตียงสวยมากนะคะ แถม
เตียงไม้สัก
ประตูรั้วเป็นประตูรีโมทคอนโทรลนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถนะคะ มีสวนผักอยู่เลย ลงรถไปค่อนข้างกว้างนะคะ อันนี้เป็นระเบียงด้านหน้า ใครสนใจก็ทัก
เป็นบันไดแบบนี้
inbox ใน Line ที่รถแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ